สวัสดีครับผม มื้อนี้เมนูกับข้าวนะครับผมกับแกล้มก็ได้นะครับนี่ สามชั้นผัดพริกแกงถั่วนะครับผมอืมนี่ครับ ที่เด็ดเลยครับนี่มื้อนี้ กับข้าวนะครับมื้อนี้กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้ครับ หมูสามชั้นนะครับผมหั่นตามใจชอบเลยครับผม นี่หั่น ประมาณพอดีนะครับไปครับผมเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เบิดแก้วครับ นี่ ขาดบ่ได้ครับไปครับ พริกนะครับผมผู้ใดใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมเผ็ดก็เขารสจัดนะครับผมผมจะเสริมพริกลงไป กับถั่วเฮ้านะครับ หั่นหั่นเฉียงเฉียงนะครับมันจะสวยงามนะครับผมนี่ ล้างถั่วดีๆซะก่อนนะครับถั่วมีสารตกค้างหลายนะครับผม ผมจะ ใส่น้ำส้มสายชู แช่ไว้ซะก่อนนะครับผมนี่แล้วเราจะล้างออกนะครับ ปั่นพริกเลยครับผมเสริมพริก เสริมกระเทียมนะครับมื้อนี้ ได้เครื่องปั่นมากครับโอ้ สบายครับสะดวกสบายเลยครับนี่ ใส่ง่ายครับล้างง่ายนะครับนี่ นี่ นี่ครับ พริกกระเทียมนะครับผมปั่นนี่เครื่องห้องก็จะมีประมาณนี้ครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับผมขาดบ่ได้ครับ ไปครับผมผัดเลยครับน้ำมันลงเลย พริกกระเทียมเฮา ใส่แล้วครับ นี่ ผัดให้มันหอมนะครับให้กระเทียมแบบว่า สุกในจังหน่อยเหลืองๆหอมๆนะครับนี่เขาจะใส่ไฟอ่อนนะครับนี่ นี่พริกแกงเขาใส่ลงไปจุกๆเลยครับผมแบบ ทีเด็ดเลยครับเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆครับจน มันหอมให้พริก แกงเขามัน มีสี เข้มๆแน่ นี่ ที่นี่เขาก็จะใส่หมูเขาลงไปครับผัดกับพริกแกงเลยครับอย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับจังหวะนี้ผัดซะก่อน ผัดจังน้อยซะก่อนพอให้หมูเริ่มเริ่มสุกซะก่อนนะครับนี่ นี่ผัดไปเรื่อยๆครับ ที่นี่เขาจะใส่น้ำครับ นี่น้ำเปล่าห้องลงไป <coughs> ผัดไปเรื่อยๆครับ ปล่อยให้หมู มัน ได้ทีซะก่อนนะครับนี่ ผมจะปรุงรสนะครับน้ำปลา นะครับ พระเยซูนะครับนี่ขาดบ่ได้ นี่ ตามมักเลยครับผู้ใดบ่มักใส่กับบ่ต้องใส่นะครับแต่ว่าผมขาดบ่ได้ครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับผม เมนูนี้ผมปรุงอยู่สาม สามอย่างนะครับเครื่องปรุงนะครับง่ายนะครับแต่ว่าก็ค่อยๆซิมเบิงนะครับต้องซิมเบิงนะครับเพราะว่าพริกแกงเขาบ่ฮู้ว่ามันจะ เป็นยังไง นี่พอได้ทีแล้วเขาก็ ใส่ถั่วเขาลงไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผมนี่ ผัดไปเรื่อยเลยหอมนะครับเนี่ยโอ้จามเป็นตะนายนะครับเนี่ย ใส่ ใบบักกูดกับพริกซอยเขาลงไปเรียบร้อยครับเมนูนี้ง่ายนะครับ ง่ายแห้งแล้วก็แซ่บนะครับกินกับข้าวนี่ ข้าวสวยฮ้อนนี่โอ้ย สองจานบ่อยู่ <laughs> ไปครับเพื่อน จัดจานเลยครับผม โอ้ลีนก็อยากรวยอีกจักหน่อยเดี๋ยวนะครับนี่ <laughs> ผากจังหวะนี่ยกดูหลายนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆไปกินข้าวกันครับผม